ท่านอำเภอเมืองนะครับ เป็นเจ้าของพื้นที่ ท่านที่สองคือท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดก็จะเป็นเรื่องเป็นท่านอำเภอเมืองนะครับ เป็นเจ้าของพื้นที่ ท่านที่สองคือท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดก็จะเป็นเรื่อง นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆคุยประเด็นไปเพราะว่ามีเวลา พอสมควรขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองเลขาครับ
เราก็เจ็บปวดหัวใจทุกทีเลยเพราะคิดว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์เราก็คงจะประชาสัมพันธ์ไม่เข้าเป้านะคนก็คงไม่เข้าใจ แต่เรียนท่านด้วยความเคารพว่า สำนักงานที่ดินหรือสผคหรือออฟฟิศนั่นเนี่ย ต้นกำเนิดคือยุโรปเหนือคือสวีเดน
แผนมันออกไปก่อน
ครับก็ก็ก็ต้องขอความร่วมมือทางหลวง
ที่จะต้องออกมาเป็น
คุมทั้งหมดเนี่ยรากผักตบก็จะเน่าเพราะฉะนั้นน้ำก็จะเกิดเน่าความจริงมันจะเน่าเพราะเกิดจากรากผักตบอันนี้ก็คือกรณีของของที่ที่เก็บว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดเลยนะครับเรื่องรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดนะครับนำเรียนกายภาพ ปัญหาพื้นที่และทิศทางที่น้ำจะไหลนะครับ ก็คือที่ที่แปลงกรณีที่พิพาทนี้ก็คือวันนี้นะครับก็คือมาจากสองส่วน คือน้ำฝนที่สะสม เพราะเป็นแก้มลิงรับไว้สองอาจจะมีน้ำเสียจากครัวเรือนทั้ง
เขาเขาก็ไม่ยอมไม่อยากให้น้ำไปจำนวนนี้แล้วลงธวัชบุรีอาจธวัชชัยเขาก็บอกน้ำเสียเขาไม่ยอมรับ เราถึงได้ทำโครงการลงไป ลำห้วยเหนือ